เมนูอีกแล้วพี่น้อง ตีนนะสามมือละ
เมนู คือประกาศหมอ
สบายดีเด้อจ้าเด้อ
ว่า
เดี๋ยวพาก็สิหนึ่งขาว
ว่าสิหนึ่งขาวก็ท่านเข้าใจอยู่บ่เดียวนะ
เออลืม
มาขอกล่องได้ไหมเดี๋ยวยังงาม หนาคน
ใครกัน
หนาเตียงอยู่ เตียงอยู่บ่พี่น้อง
เจ๊
เจ๊
เห็นด้วย
เห็นเมนูตีนไก่เด้อ
บ้านเหรอ
สิทอดตีนไก่พี่น้อง ทอดตีนไก่ แล้วทานไปจะขาถอดไปหมด
ไปกินน้ำ ตอนจริงกันแบกมันได้สะ
ซื้อมาแห้ง ซื้อมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิเป็นคนเฮ็ดให้เพิ่นมาปาตีนไก่ก็ได้ เฮาสิต้มซะก่อนแล้วก็ไปทอดเด้อพี่น้อง
ตุ่มกิ๊บมันได้สะ
ไว้เอามาซะไปซื้อเอาแล้ว เมนูทอดตีนไก่ใส่แป้งทอดกรอบเมื่อวานนี่นะกินตำแล้วพี่น้องกินแต่ตีนไก่ สิเป็นตีนละ ตีนไก่เด้อบ่แม่นตีนคน
เออเจ้านายเขาจะเมื่อด้านแจวนะ
เออบ่ยากดอกจ้ะ
โอ้ยเจียวเจียวซื้อเป็นขวดก็ได้แต่มันแพงเลยแหละ
อู้สึกเป็นทงมันแสบกวนน่ะแจวลูกศิษ
เอาตัวเป็นน้ำจิ้มไก่เลย เดี๋ยวแต่
แต่เป็นทงยังถือหาพันสิพัน
ฝนตกพี่น้องโตอีกแล้วโตคู่มือคู่มือ ไก่สิได้หน้าสิดำหน้าแล้วเด้พาดไปซอยเด้อสิดำหน้า
สิไปซอยอยู่แบบไม่หนึ่ง สิไปซอยไม่หนึ่งนะจ้า
ไปซอยดำบ่พี่น้อง ก็สิล้าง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 ให้มันสะอาดแล้วก็ ต้ม มือกล่องกับหัวอยู่ ถ้าจะเปิดเสียงเด้อจ้า
คือแบบนี้
จ้าพี่น้อง
ที่หนึ่งเขาก็ขาดฝรั่ง
จ้าจ้า นี่สิแล้วละจ้า ล้างตีนไก่ก่อน
สบายดีพี่น้องปอกป่ายไปซื้อคุณคน
อ๋อ บ่แล้วต้มเด้อสิเมื่อเฮือนก่อนอาจับขึ้นมา
เออละ
<laughs> สิบอกสถานต้มบ่เฮิงเด้อท่า
อ่ะสิโตะเฮาเพิ่งซอยอยู่
สิให้เพิ่นต้มไว้ท่าบ่ประมาณ5นาที10นาที
สิต้มทาได้ไปน้องเผื่อสกีมมาเพิ่นเมื่อเฮือน
เมื่อเวียกก่อนค่ะหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง ถ้าต้องมาไหวกันเนาะ
ให้สถานเป็นมือห้าวน่ะเป็นคนพัน
หาสกีมมาก่อนเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวก็สิมาปรุงถ้าสารเฮ็ดบ่ถึงสูตรก็เตะอยู่บ่นี้
เพิ่นมาให้บ่เป็นนะ
อือ
ก็เป็นท่าเติ่งสื่อละ
ไปนี่นี่นี่
จักว่าเพิ่นเนาะ
พี่น้องเมื่อเฮือนก็ข้าวหนึงเมื่อเฮ็ดเวียกก่อนเด้อ
จ้า
แต่ว่าข้าหนึ่งขาวโยมอันนี้สิซุ่มแซว เฮ็ดอันนี้กิน เมื่อวานนี้ก็ตำตีนไก่ หาสถานเฮ็ดเด้อจ้ามื้อนี้เป็นงามๆพี่น้องเอ้ยงามๆปกติทานจักโลเบิ่งดูไปโซ่หุ่น พี่น้องมักเพิ่นอยู่บ่พี่น้อง เพิ่นโสด
เฮ็ดให้หัวซื้อเด้อพี่น้องเด้อหาสักครีมมาก่อนเนาะจัง
ตดน้ำหนักจักโล
ฮะ
ข่อยนะ49 50
40 บาท46 47อยู่ปะจ๊ะ
จะจอยนะ ย่างกะ
จะจอยได้ไหมเนาะ
ย่างกะวิน
ลมพัดกับปิว
เออโอเค เตรียมมาก่อนแล้วให้ต้มต้มบ่เฮิงเดือนหนึ่งเขาแล้วนะกันมาเฮิงอยู่ดอกโอเคจ้ะ
เออหนึ่งเขาแล้วกัน
<laughs> พี่น้องมาเฮือน โอ้เฮ็ดสะขาม แกงเฮ็ดบ่
บ่ห้ามสิแก
นี่แจ่วเฮ็ดปวกไฟได้นะเอาปลาบ่
โอ้ยอย่าไปถ่ายหนาด้วย
โอ้ย
สภาพรับบ่ได้
ปะตื่นแต่นอนได้สะเนาะพี่น้อง นี่เด้อจ้าอันเฮ็ดปวก จุ่มจุ่ม หักซองได้ไหมป้า
ฝากซองให้เด้อพี่น้องมาฟัง24
2 5 2 6กันแหละแต่เนาะ
ฝากติดตามให้เด้อ
พี่น้องเฮาสิแจ่วเฮ็ดเนาะแจ่วเฮ็ดแล้วก็แกงเฮ็ดสะขาม เฮ็ดสะขามดอกดอกผู้ดีแกงพี่น้องแซ่บๆเฮ็ดผึ่งสะขามเนาะนี่ นี่แต่ดอกงามๆสวัสดีมันสิแจ่วเฮ็ด แจ่วเฮ็ดปวกพี่น้องเฮ็ดปวกหวานๆ
บักคำจะแจ๋ว
จะแซ่บเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ไปไหนเนาะจ้า
ละ
พี่น้องสถานกับสกีไปอวดนะ จักโลทานตัวนะ
โอ้ยคน ตอนนี้ก่อน
ข่อยอ้วนข่อยประมาณ49 50นี่แหละสถานนะ40ปลาย46 47เป๊ะกับปิว
ย่างว่านะแม่
ย่างกันสิปิวเลยพี่น้อง ย่างกันสิปิว โอ้ยมื้อนี้มาเบิ่งกันสิจับไก่ต้มพี่น้องสิจับไก่มาต้ม
อย่ามาบอยมานี่
โอ้ย มาละพร
มีบอมา
ตัวสียังอายไม่หนูก็รอก่อนละ
พี่น้อง
มาบังหูปลาเลี้ยงไก่นะจ้า
เพิ่นว่าเพิ่นหาสกีมาเอาไก่ไปต้มว่าสิมาเอารีบไป
มักที่บอกผู้สาวสุมไก่น่ะ
คือว่าแหละ สุกไก่ สุมไก่ไม่ใช่พี่น้องไม่แต่เอาไก่ไปต้มแล้วมาสุมไก่
ใจเสียสีเหลืองมาเลยก็ได้นะ
สุมไก่สุมไก่สุมไก่น้องคานค่ะ
ว้าวดูเท่นะพี่น้องเนาะ
นี่แต่ ไอ้ผู้ว่าไม่ใช่
บ้านหนักนั่นตัวกันโอ้
ไปรอดไปรอดไม่ได้เอิญเจ้า
เออมันจะที่ค่าถือหัวค่าไอ้นั่นน่ะ
เดี๋ยวสิพี่น้องคนตะแพง โอ้ยจะมารีวิวบานูพี่น้องเพิ่นเสือไก่เอามาด้วยไก่
มารีวิวสุ่มไก่
โอ้พี่น้องเพิ่นอันสุกไก่สุกไก่เป็นบาทเลยพี่น้อง
ผมว่าเลี้ยงไก่
ฟังไทยอันอยากมาตีมาตีเลยเด้อ
ผมว่าเลี้ยงไก่
ติดต่อมาได้เนาะ เพิ่นตีบ่หลายดอกพี่น้อง
คืออยู่นะ
ขางละ4-5 หมื่นขางละแสนเนี่ยบานู บานูก็คือ หมูบาบวกพี่น้องไป ไปเบิ่งเลยสองคนพุดแหน่เลยแม่เหมือนลูกพุดงูเห่าบ่ ที่มันไปถ่ายคลิปก็บอกผวงมีอยู่นะตะกี้นะ ไอ้กันแสอยู่เดี๋ยวนี้อันบ่ผวงเพิ่นเศร้าเฮ็ดแล้ว กองเพิ่นปิว
ยังบรรยากาศนะ
มือกองอะ
เออสิอยากอายแค่จะเล่ากันเลย
เออพี่น้องว่ามีหยังไรมาหยอกเพิ่นซื้อเนาะเพิ่นเขิน
มาหยอกผู้บ่าวเด้อพี่น้อง เพราะผู้บ่าวใช้ส่ง
เขิน เขินจนเศร้าเส้นหนักใจพี่น้อง
ผู้บ่าวใช้ส่งอร่อยนะ
โอ้ พอแล้วพอแล้วไปหาเห็ดอันติด พี่น้องมาหลิงกับสาวๆคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เออพี่น้อง
สาวน้ำพ้นโสดอยู่บ่พ้น
โสดโสด
โสดสนิทอยู่บ่
เอ้ยสามอ่ะ
อันนี้เด้ ท้าวแตงโมโสดอยู่บ่ได้แม่ มักอยู่บ่มักอยู่บ่ลูกเคยอันพังไทยนะ
เคยฟังได้อายุบ่เด้เด้เป็นไม่เท่า
เด้น้ำไม่เถาเด้
อายุบ่ลูกเคยฟังไทย
ไม่ถามกันยิ้มเอา
เรียอะ
มันกับเต้บ่
เอาเด้มื้อนี้ตลาดนัดเด้อพี่น้อง
มันกินแล้วพักแผลแล้ว
เฮาบ่ได้ต้มไก่เฮาก็สิซื้อตีนไก่มื้อนี้นะ เฮาได้ตีนไก่เด้อพี่น้อง <coughs> ท่านบ่ได้ไก่เป็นโตบ่หนูก็เอาตีนไก่มา อันนี้น่ะมาหยังมาทอดเนาะ
เออกินไว้เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวจะไปเฮ็ดได้อพี่น้อง
กินแต่ไก่กินแต่ตีนไก่
<laughs> ว้ายลูกกันมาแล้วว้าย
กินรถ
จะซื้อไว้ได้ จะซื้อไว้ได้ อ้วนๆนะ บอกพี่น้องก่อนบอก FC ก่อน <laughs> จักโลบอันโม โมจักโลบโม โอ้
ที่วันทาน
อ้วนๆนะพี่น้อง <laughs> อ้วนแห้งอะลี สถานจนสิเหาะสถานเลยสถานจนเฒ่า สะพนกระเถาเลยพี่น้องโอ้ยยังงามปสิว่าเถาเนาะเขาว่าหยอกซื้อจ้า โสดเบิดเด้อพี่น้องจีมาเลยเด้อจ้าเด้อ มักหลามากไว้
มากัมพูชา
บ่มักสถานบ่ฮาม สถานงามๆนะ
มากัมพูชา เอาไปมา
เออ
เอาไปมาผู้หญิงบ้านนี่
โอ้ยสถานคืองามแท้สถานน่ะ
ได้ ค่ะไม่ไปเลย
พี่น้องมาได้มากิน กว่ามี
กินคุเบิร์ดมือเบิร์ดแว่นพี่น้องเอ้ย
พี่น้องสิมาเว้าเรื่องผู้บ่าวพังไทยเดี๋ยวนี้
ลืมกันหรือเปล่าน้องพี่น้องบ่ลงคลิปจะเฮิงอ่ะ
ลืมแล้วบ่ลืมสถานกับสครีมแล้วบ่พี่น้อง
ลืมเดี๋ยวไปยัง
ยังโสดยัง โสดสนิทคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อโสดอยู่บ่ท่าน
สดจ้า
ถ้า FC มาหมันมาขอก็บ่ยังบ่ทันเห็นอยู่ว่าสิมาขอตั้งแต่5 ปีที่แล้วยังบ่ทันเห็นแวว <laughs> อลีคอมเมนต์มาว่า
ใส่ลืม
อันข่อยสิไปขอจะเด้อปีนั้นปีนี้
อย่าลืมเลยล่ะ เห็นหน้าบ่ลงคลิปแต่เฮิงนะพี่น้องนะ วันนี้น่าสิลงเลยเลยอยู่
แมน ลืมเลยบ่จ้า FC ແມ່ນລືມຂ້ອຍແລ້ວບໍ່? ເພາະວ່າອັນຊິໄປໝັ້ນ ອັນມັກສາວທານເດີ ຊິມາໝັ້ນສາວທານເດີ ປີ 2025 2024. ແມ່ນ ຜູ້ບ່າວຝັ່ງໄທວ່າຊິມາໝັ້ນມາຂໍ. ຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຊິໄດ້ຜົວເປັນຄົນໄທຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມາຂໍກໍບໍ່ໄດ້ເທື່ອ
ເນາະ. ເຮົາຢູ່ສະຫວັນນະເຂດເດີພີ່ນ້ອງ ຕົງຂ້າມກັບອັນພັງມຸກດາຫານເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັງຫວັດມຸກດາຫານ. FC ແຖວອີສານກໍຫຼາຍ ເຮົາຊິມາຫຼິ້ນນຳ ວ່າຊິມາຫາສາວທານກໍບໍ່ມາຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງ. ດຽວອັນມີເງິນມີຄຳກັນເດີ ຊິຂ້າມໄປຫຼິ້ນຢູ່ໄທ.
ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ມີເນາະ ຂໍເຮັດຄລິບໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ຂາດເຂີນແຮງ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງມັກຢູ່ບໍ່ສາວລາວ? ສາວລາວມີແຕ່ຄົນງາມໆເດີພີ່ນ້ອງ. ຢາກງາມຄືສາວໄທພີ່ນ້ອງ.
ຜິວດີເນາະ. ຖ້າອີກນະ ຖ້າບໍ່ເສຍໃສ່ໝໍ້ໃຫ້ຄ່ະ.
ສາວໄທກໍງາມ ສາວລາວກໍງາມ ແລ້ວແຕ່ຄົນມັກເດີພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າສາວທານເພິ່ນມັກບ່າວຝັ່ງໄທເດີ ມາຈີບໄດ້ເດີ.
ຈ້າ.
ສາວຝົນໄດ້ສາມັກຢູ່ບໍ່ຄົນໄທນະ?
ມັກ ມັກ ມັກແຕ່ກົວເຂົາມາ.
ບ່າວໜູເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນວ່າເລື່ອງໄກ່
ເພິ່ນໂສດເດີພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໂສດເດີຈ້າ.
ອ້າວ
ຂໍຕັກຂຶ້ນເດີ
ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຕົ້ມ ເອົາກີບ ເອົາແນວກີບເດີ ພີ່ນ້ອງ. ຕົ້ມປະມານ 10 ນາທີ ໃຫ້ເປື່ອຍຄັກປານໃດກໍໄດ້ ໃຫ້ເຮົາຍັງຊິໄປທອດໃສ່ແປ້ງຢູ່ນະພີ່ນ້ອງ. ຕີນໄກ່ບໍ່ງາມປານໃດເດີພີ່ນ້ອງ ເມື່ອວານນີ້ງາມເນາະເນາະ ກິນເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ.
ຕີນບໍ່ຢາກງາມ.
ເດີພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມຕີນໄກ່ແລ້ວ ກັນໃຫ້ມັນທານ້ຳມັນ ມາຈາກຕົວນີ້ ພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ຫຼາຍຢູ່
ເອີ ຄ່ະ
ແລ້ວກໍໃສ່ນ້ຳ
ເຮົາຊິກ່ອຍ ກ່ອຍ
ກ່ອຍໃສ່ເຜັດແລ້ວໜ້ອຍ
ແບບວ່າຄົນປ່ອຍນະຍາ.
ເຮີ້ຍ ໄປເອົານ້ຳມາເຮີ້ຍ.
ຕອນນັ້ນກັບວ່າກຸ້ງແຕ່ວ່າ
ພີ່ນ້ອງ ເສຍອັນນີ້ເດີ.
ມາຄົນກິນໄດ້ເຕົາ ປະພານຢູ່ໃນວັດອັນນີ້ ເພື່ອເດັກກໍໄດ້.
ສົ່ງ
ເຮີ້ຍ ມາປ່ອຍ ຕົວໃຫຍ່ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່.
ເອົາບົວມາຈ່ອງໄປ.
ນີ້ຈ່ອງ
ປ່ອຍໄວ້ເນື້ອປ່ອຍ.
ພີ່ນ້ອງເຮັດຊ່ອຍກັນໄດ້ໄໝ? ຕາວັນເປັນມືຂອງ
ແລ້ວມາຕົວໃຫຍ່ເຕີບແລ້ວ ໄປຢູ່ໃນຫຼັງເຮືອນໜູ ແລ້ວວ່າຄືຕົວພັງນີ້
ປາດ ຜ່ານມາຕໍ່ອີກ. ລືມປຸງ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິປຸງ ປຸງຂະໜໍ ຂະໜໍກໍໄດ້ ຕອບວ່າ ໃສ່ລະ ເອົານ້ຳໃສ່.
ໃສ່ໄດ້ຢູ່
ບໍ່ໄດ້หรอก พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กิน เมนูตีนไก่
ແລະໃສ່ຢູ່ບໍ່ນະ?
ເອົາມາອີກເລີຍ. ເອົາຂະໜົມ ເອົາເປັນແນວໃສ່ນະ. ພີ່ນ້ອງ ນີ້ແປ້ງເຮົາກັບຕີນໄກ່ ສະຖານເປັນຂາໝໍເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໄປຜ່ອນສຽງໃຫ້ເດີ ຄົນ. ພີ່ນ້ອງ ແມ່ຄົວ ແມ່ຄົວ ແມ່ຄົວມືໃໝ່.
ມາເຖາະ ຕຸ ມາຖາມກັນ
ແລ້ວເຮົາກໍລົງໄປທອດຢູ່ໝໍ້ເດີຈ້າ ໝໍ້ຮ້ອນ.
ກັນນີ້ກໍຊິຖາມ
ຕີນໄກ່ໂລໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ 50 ໂລປາຍ.
ເອົາໃໝ່ແດ່ ນີ້ຄືຕົວ
ແປ້ງບໍ່ພໍກະຍັງຢູ່ນີ້.
ໃສ່ໝວກ
ນົວຢູ່ບໍ່? ນົວ ກາອ່າວກັນໜ່ວຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຄົນງາມເຮັດນົວເບິດ. ເອົາລົງເລີ່ມກາວ່າໝໍ
ມາເບິ່ງນີ້ ຈິບເບິ່ງເດີ.
ຢູ່ວ່າເຮີ້ຍ ເຈົ້າແຫຼະຮ້ອນດອກ.
ບໍ່
ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ກໍໜ້ອຍອີກແລ້ວ ຕົວຫາບໍ່ຈັກ
ບໍ່ພາກ່ອນທ່ານ ໃຈເຢັນໆຈ້າ ຈັ່ງໃດມັນກໍຮ້ອນ ໃຈເຢັນ.
ກັບໃສ່ໄວ້.
ພໍດີ ທາໃສ່ແປ້ງ ທາໃສ່ຫຼາຍໂລດແປ້ງ.
ຍັງຫຼາຍຢູ່.
ໂຍມກັນຍັງຢູ່ແປ້ງ. ພີ່ນ້ອງ
ມັນຫັກຂວດ
ພໍຢູ່ວ່ານ້ຳມັນ ຢ່ານ້ຳມັນບໍ່ພໍ. ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳມັນໜ້ອຍໜຶ່ງ <laughs> ມັນກໍເລີ່ມເຫຼືອງ ເລີ່ມເຫຼືອງໄປເນາະ. ນີ້ເຮົາກໍຄ່ອຍເອົາລົງເທື່ອລະໜ້ອຍ ແຕ່ວ່າຫຼາຍຢູ່ຕີນໄກ່ກໍໄດ້ ເພິ່ນຊິທອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໝໍ້ນ້ອຍເນາະ.
ນ້ຳມັນທຳບໍ່ຫຼາຍນະ ຄ່ອຍທອດໄປ.
เจ็ด
พี่น้องซีมเบิ่งเด้อไปคีกเด้อ สถานซีมก่อนนัวเพื่อกรอบนัวนะหรือว่านัวเลิกบ่
เฮ้ยอะ
แซ่บอยู่ แหนทุกคน แซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บที่ได้กิน ไปถือน้ำมันมาก่อน
น่าจะหอด
สถานแหนอีกดู นี่พี่น้อง
มา
หาเอาพี่ปอพี่ปอบ้านไว้
บอกดูดิกิน
ว่าเอาซื้อนี่แหละ
เสียนบ่อน
เอาแฮนแฮนแฮน
แม่นแล้วกันแม่นแล้วมา
เออแม่เลยถอดป่าเลย
แม่ลีน้ำคิ้วน้ำมันไปซื้อน้ำมันมา
เก่าเลย
บ้านไปพริกได้ปะ
แล้วถอดแล้วเราหายไปแล้วปลาทั้งลุมเออมันก็ขึ้นมาเดี๋ยว
แซ่บอยู่ค่ะ ผ่านผ่านพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ยังอยู่จ้า
ท่านเลยซุปด้วยท่านนะท่านเลยซุปพริกลงกัน นี่ขาวๆนะพี่น้องพริกตัวนั้นลง
ตัวนี้นะท่านซุป
สะเบิง เรื่องงามหอยๆงามคือคนเห็นเลยนะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ สูตรง่ายๆ สูตรบ้านๆบ่แตกเสร็จอันน่ะใส่ตาก็พอ
จานไม่ดีเสร็จ
อาจารย์มาเลยเฮ้ย ขอกันเด้อพี่น้องจนเหมือด เอาลงหรอก มันแตก อันยับไปเขาไกลๆเลย
มองมูทำไม
มองอะไรวะ
ใจอะไรหรือเปล่า
พี่น้องมาเด้อ ถอดตีนไก่
ขึ้นโดดไปฮะเอาทอง
แซ่บบ่ สถานกินไปยุคหนึ่งเลยพี่น้อง
เรียกเขาบอกวิธีหา
แต่มันบ่แตกหรอกเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อใครอยากก็ไปทำเห็ดเด้อพี่น้องไปเห็ดกินเด้อ เหลือแต่กับกู พี่น้อง กินมาซิม เดี๋ยวจ้ะ สิบ่หมายเลยค่ะ
ไม่ดอก
ไปมันเด้อพี่น้อง
บ่ให้มันแม่ไม่เพชรตัวเป็นระดับแบบ แม่ บ่เฮ็ดเพชรเหรอ ว่า กระเทียมยู
กับเจียว ก็กรอบ
มีหอนอยู่
จำกับเจียวหวานเจียวลูกศิษย์เลยพี่น้อง เดี๋ยว ก็อยากได้สูตรสักทีก็จะพาไปเห็ด เอาไปเห็ดกินได้ด้วยพี่น้องเด้อ แป้งอัน แป้งทอดกรอบ จิ้นไก่นะคะต้มถ้าก่อนหน้าเปลือกบ่ให้มันแตกให้มันซุกไฟเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาทอด
ซุปแทะเบิ่งแม่แม่รีบซุป เล็ก
เจียว
เล็ก